เฮ้ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารีวิวของเล่นให้ทุกคนดูอีกเช่นเคย เฮ้ย เจ้าคิงคอง ว้าว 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 โอ้ เฮ้ นี่เลย รถไอศครีม วันนี้เราจะมาขายไอศครีมให้ทุกคน ว้าว เฮ้ย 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 ตก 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 ถอย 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 ไอศครีมมาแล้วจ้า เฮ้ย หันหน้ามานี่สิ เจ้ารถไอศครีม โอ้ ว้าว และนี่คือแอปเปิล อ้าว แอปเปิล เต้นโชว์หน่อย อ้าว มีแต่เสียงนะครับ แต่ไม่เต้น เฮ้ย เฮ้ย โอ้ และนี่คือเจ้ารถสปอร์ตแปลงร่าง โย่ โอ้โห เฮ้ย เป็ดน้อย ดักส์ ไปเลยเจ้าเป็ดน้อย วู้ อ้าว เป็ดหงายท้อง และนี่คือเจ้าสุนัขหมา โอ้ เจ้าหมาน้อย โอ้ ไป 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 โอ้โห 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 ตุ๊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  โว้ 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 เฮ้ย นี่เจ้ามังกรเขียวตัวใหญ่ โอ้โห มังกรเขียว ไหน นี่นะครับ สวิตช์เปิดตรงนี้ โอเค เหมือนสวิตช์ไม่ค่อยดีนะครับทุกคน ไป เจ้ามังกรเขียว โอ้ ว้าว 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 ไปนู่นแล้ว และนี่คือไอรอนแมน โอ้ ไอรอนแมน โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย